สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอังคารนะครับ ตรงกับวันพระวันลอยกระทงนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กรุเก่านะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ ทุกคลิปนะครับ ผมออกมาทำคอนเทนต์ผมจะย้ำเสมอนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ทุกคลิปที่ผมทำคอนเทนต์ลงช่องทาง YouTube นะครับ ผมไม่มีสคริปต์นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่เปิดออกนะครับ สันนิษฐานนี่องค์นี้น่าจะจมอยู่ในน้ำนะครับคราบขี้กรุนี่ขึ้นปกคลุมบางๆ กระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันเด่นชัดเจนนะครับ ส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับ จะแก่ปูนเปลือกหอยสุกนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ มวลสารนี่เม็ดเคืองๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ ก้อนมวลสารนี่เม็ดเคืองๆเลยนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับ รอยแตกรอยแยกคราบขี้กรุฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมด้านข้างเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระนี่จะเปิดออกนะครับ สันนิษฐานน่าจะจมอยู่ในน้ำนะครับ สังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ ครึ่งปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ส่วนมวลสารเม็ดเขื่องๆก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ สังเกตเห็นเนื้อหานะครับ จะแกร่งจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ พื้นผิวพระด้านหลังนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นนะครับ องค์นี้จะแก่มวลสารนะครับ พื้นผิวพระด้านข้างนี่ก็จะแตกแยกเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กุฝังตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ ด้านบนนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับจะเห็นนะครับ ตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นองค์พระนะครับ จะลึกนะครับ ส่วนด้านล่างนี่สังเกตเห็นนะครับ มวลสารเม็ดเคืองๆเลยนะครับ รอยแตกรอยแยกคราบขี้กุฝังตัวแน่นเลยนะครับ ด้านหน้าเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ ในร่องแขนนะครับ ฝังตัวแน่นเลยนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับ สังเกตเห็นก้อนมวลสารนะครับ เม็ดเคืองๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันล่ำใหญ่ชัดเจนนะครับ สังเกตเห็นเส้นซุ้มครอบแก้วนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะหนึก จะนุ่มนวลตานะครับ ทางช่องเบญจวรรณ Channel เรานี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนสิ่งไหนไม่ว่าจะเป็นการอธิบายก็ดีนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ คราบธรรมชาติคราบขี้กรุ บนพื้นผิวพระนะครับ ท่านต้องศึกษาให้ดีนะครับ ผมออกมาให้แนวทางนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านเช่นเดียวกันนะครับ โทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับ ผมเปิดบูชาให้ ราคากลางนะครับ ไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ด้านข้าง เรียนรู้ศึกษานะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ ใน Facebook นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆ หลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับ สังเกตเห็นเนื้อหานะครับ จะแกร่ง แก่ปูนเปลือกหอยนะครับ องค์นี้สันนิษฐานน่าจะจมอยู่ในน้ำนะครับ คราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ เม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ ท่านต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองพวกท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ เม็ดมวลสารนี้เม็ดเคืองๆเลยนะครับ องค์นี้จะแก่มวลสารนะครับ แก่ปูนเปลือกหอยสุก ด้านข้างอีกด้านนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ อิฐแดงนะครับ เปลือกหอยสุกก็เช่นเดียวกันนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวคราบขี้กรุก็เช่นเดียวกันนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เห็นนะครับ ผมไล่ เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ นี่ด้านบนนะครับ สังเกตเห็นนะครับ เนื้อหาจะเหนอะ จะหนึก จะนุ่มนะครับ ด้านหน้า วงแขนนี่ลึกนะครับ อกก็จะเป็นอกกระบอกนะครับเห็นนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายๆกับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านล่างนะครับสังเกตเห็นนะครับ เปลือกหอยสุกนี่เม็ดเคืองๆเลยนะครับ สันนิษฐานองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อก้นครกด้วยซ้ำเลยครับเห็นนะครับ มวลสารว่าว่านต่างๆหลวงปู่ผสมลงไปนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ สังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ คล้ายๆกับมอดเลยนะครับ จะแห้งมองดูและนวลตานะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ เดินทางไปไหนมาไหนนี่วันนี้วันลอยกระทงนะครับ ขอให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน